ตาลปัตรหรือว่าพัดคืออะไร สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่ง สารดีนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้เมตตา ติดตามรับชมคลิปแล้วก็ให้กำลังใจกันมาเห็นยอดผู้ติดตามแล้วก็อบอุ่นมากมีความสุขมากครับแล้วก็มีกำลังใจที่จะทำคลิปนำเสนอกับท่านผู้ชมต่อไป ท่านผู้ชมครับ ท่านสังเกตไหมครับว่าเวลาเราไปทำบุญในโอกาสต่างๆเนี่ยเรามักจะเห็นพระคุณเจ้าถือตาลปัตรไปด้วยเสมอนะครับ หรือว่าใช้ในการประกอบพิธีเสมอวันนี้นำตาลปัตรของหน่วยงานผมมาให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับเป็น พัดเนื่องในวันสถาปนาครบรอบปี102ของกรมทหารราบที่7นะครับใน ปี 2557 นี้ก็ครบรอบ102 ปีในปี 2565 นี้ก็จะครบ109 ปีซึ่งเป็นหน่วยงานที่ผมรับราชการอยู่นะครับ เวลาเราไปทำบุญเนี่ยครับท่านผู้ชมเราจะเห็นพระคุณเจ้าท่านใช้พัดอยู่2ครั้งหลักๆนะครับ ก็คือตอนประธานสงฆ์ให้ศีลแล้วก็ก่อนที่พระสงฆ์จะอนุโมทนาหลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ และคำว่าตาลปัตรเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์และก็มีที่มาที่ไปอย่างไรวันนี้จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมในประเด็นนี้นะครับ คำว่าตาลปัตรหรือว่าตาลิปัตรเป็นภาษาไทยที่มาจากภาษาบาลี ซึ่งมาจากคำเดิมว่าตาละ แปลว่าต้นตาลหรือตาล ปัตตะแปลว่าใบ ตาละปัตตะก็คือใบตาล ซึ่งใบตาลนี้ก็เป็นสิ่งที่คนทั่วไป ได้นำมาใช้บังแดดบังลม มาตั้งแต่โบราณ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องใช้ที่จำเป็นอย่างหนึ่งโดยเฉพาะในประเทศเมืองร้อนบ้านเราเพราะว่าสามารถที่จะมาบังแดดได้ด้วยนอกจากนั้นก็มาทำเป็นเครื่องกระพือลมหรือเป็นสิ่งกระพือลมให้ความเย็นได้ด้วยนะครับ ดังนั้นตาลปัตรก็จึงหมายถึงพัดที่ทำจากใบตาลนั่นเอง ส่วนคำว่าพัดที่เราได้ยินกันอีกคำหนึ่งนอกจากตาลปัตรแล้วเราจะได้ยินคำว่าพัดอีกคำหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งคำว่าพัดนั้นมาจากไหนล่ะ คำว่าพัดนั้นมาจากคำว่าวิชนีครับท่านผู้ชมเป็นภาษาบาลี ซึ่ง แปลหรือว่าความหมายก็คือเครื่องโบกหรือเครื่องกระพือลม และไทยได้นำมาแปลงเป็นพัชนี ภาษาบาลีคำเดิมคือวิชนีนะครับและไทยเราได้นำมาใช้แผงเป็นพัชนี ต่อมาครับเมื่อเราใช้กันมานานๆไปนานไปปากต่อปากพูดกันมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับเสียงมันก็กร่อนไป โดยเฉพาะคำว่าพัชนีเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้นปากสักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นภาษาบาลีใช่ไหมครับคนไทยเราก็จึงมักเรียกสั้นๆว่าพัดพัดก็เป็นอันรู้กันก็หมายถึงพัชนีนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นภาษาบาลี และก็คงเรียกกัน มาตามลำดับปัจจุบันก็บางคนก็เรียกพัดบางคนก็เรียกตาลปัตรนะครับ คำนี้เทียบเคียงได้กับคำว่าวัสดุกับพัสดุนะครับท่านผู้ชมครับความจริงคำนี้ก็จะเป็นคำเดียวกันแต่ว่าจากวัสดุ ก็แผลงมาเป็นพัสดุ ความหมายเดียวกันแล้วก็มีรากศัพท์ อันเดียวกันครับ ซึ่ง คำว่าพัดเนี่ยหรือตาลปัตร บางแห่ง ก็ได้ยินเขาเรียกกันว่าวาลวิชนี ซึ่งวาลวิชนีคืออะไร วาลวิชนีก็หมายถึงเครื่องพัดโบกสำหรับผู้สูงศักดิ์ นั่นก็คือปัจจุบันนี้คำว่าวาลวิชนีนั้น กลายเป็นเครื่องประกอบเกียรติยศของพระมหากษัตริย์นะครับเป็นหนึ่งในเครื่อง เบญจราชกกุธภัณฑ์นะครับหมายถึงเป็นเครื่องประกอบเกียรติยศของพระมหากษัตริย์นะครับ จะต่างกันแต่ว่าวาลวีชนีนั้น จะทำมาจากผ้าแพรขนนก หางสัตว์เป็นต้น ซึ่งสมัยก่อนนั้น พัดที่พระถือกันอยู่สมัยแรกทำด้วยใบตาลเราจึงเรียกกันว่าตาลปัตรอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นลักษณะนี้นะครับถึงปัจจุบันนั้นวิวัฒนาการของตาลปัตรนั้นไปอย่างมาก เพราะว่า อาจจะเป็นเนื่องจากว่าใบตาลนั้นจะ ได้เสื่อมความนิยมลงนะครับไม่ค่อยมีคนใช้นะครับปัจจุบันวิวัฒนาการของโลกในการ ผ้าก็ดีวัสดุที่จะนำมาใช้ทำพัดก็ดีหาง่ายขึ้น และก็มีวิจิตรพิสดารเหลือเกินลวดลายแล้วแต่ชอบและก็คนไทยเราก็มีหลักนิยมว่าการถวายตาลปัตรเนี่ยถือว่าได้บุญใหญ่ครับท่านผู้ชมครับถือได้ว่าเป็นสิ่งมงคลหนึ่งใน108มงคล ที่จะปรากฏอยู่ในรอยพระพุทธบาท เช่นรอยพระพุทธบาทที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นต้นนะครับท่านผู้ชมครับ สิ่งมงคลหนึ่งใน108นั้นก็จะมีตาลปัตรอยู่ด้วย ปัจจุบันนั้นมีการออกแบบแล้วก็มีการใช้วัสดุธรรมที่วิจิตรพิสดารบางครั้งมีทั้งดิ้นทองไหมทองขลิบทองลวดลายสีสัน แต่ก็เรายังคงเรียกกันว่าตาลปัตรอยู่เช่นเดิม และถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเครื่องสมณบริขารของพระสงฆ์ไปแล้วในปัจจุบันนี้นะครับ เวลาทำบุญของเรานะครับ ประชาชนพี่น้องคนไทยเราจึงมักนิยมถวายตาลปัตร ในโอกาสหนึ่งที่เรามักจะถวายตาลปัตรแด่พระสงฆ์เสมอเนื่องในพิธีทำบุญก็คือวันครบรอบอายุบ้าง วันครบรอบวันสถาปนาหน่วยงานบ้าง หรือโดยเฉพาะหลังออกจาก ออกพรรษาแล้วพี่น้องก็จะเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน เจ้าภาพก็จะปักชื่อ หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะปักชื่อเจ้าภาพตรงนี้ใช่ไหมครับ หรือข้างล่างก็แล้วแต่เป็นโลโก้บริษัทยังไงก็แล้วแต่นะครับ วิจิตรพิสดารเหลือเกิน แล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมของพระคุณเจ้าที่จะใช้ในการประกอบพิธีนะครับ นี่คือที่มาและที่ไปของคำว่าตาลปัตรและคำว่าพัดนะครับ ที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับ ดังนั้นจึงสรุปว่า คำเดิมคือคำว่าตาลปัตรพัดที่ทำมาจากใบตาล และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าพัดซึ่งเพี้ยนหรือกล่อนมาจากคำว่าพัชนีนั่นเองครับที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็หวังใจว่าท่านผู้ชมคงเข้าใจตามนี้นะครับผมที่นำมาฝาก เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขออนุญาตนำช่องรุ่ง สารดีลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนั้นโชคดีมีความสุขกันทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ